ดีหนึ่งพร้อม พร้อมแล้วยิงได้
รถฐานยิงดีหนึ่งพร้อมแล้วยิงได้
ยิง
จากวิดีโอการยิงจรวด จะเห็นได้ว่าเราไม่สามารถที่จะยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ถ้าหากทำการยิงโดยการคาดคะเนหรือคาดเดามุมและแรงของจรวด เพราะถ้าต้องการที่จะทำให้จรวดหรือวัตถุนั้นตกในจุดเป้าหมายที่เราต้องการให้ตก เราจำเป็นต้องทราบมุมและแรงที่แน่นอนในการปล่อยจรวดออกไป ซึ่งการยิงจรวดนี้เป็นการนำความรู้ทางด้านฟิสิกส์ในเรื่อง projectile มาประยุกต์ใช้จากกรณีดังกล่าว เราจึงนำมาสร้างโปรแกรมเพื่อคำนวณหาตำแหน่งของจรวด ณ เวลาใดๆ ที่เราต้องการทราบตำแหน่งของจรวด ทีนี้นะครับผมจะมาแสดงวิธีในการใช้โปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาให้ดูครับ นี่ครับผม โปรแกรมของเราจะ input ข้อมูลเข้าไป สาม ค่าก็คือ ความเร็วต้นของจรวด มุม และเวลาที่เราต้องการทราบตำแหน่งของจรวด วิธีการใช้โปรแกรมนะครับ ตอนแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วโปรแกรมจะถามว่า คุณจะใช้โปรแกรมหรือออกจากโปรแกรม โดยถ้าคุณใช้โปรแกรมให้คุณกด หนึ่ง ถ้าคุณต้องการออกจากโปรแกรมให้คุณกด E แล้วก็กด หนึ่ง ครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะให้เรา ป้อนความเร็วต้นของจรวดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็ป้อนความเร็วต้นของจรวดเข้าไป ในหน่วยของเมตรต่อวินาที สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวินาที แล้วก็กด enter ครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะถามเราต่อว่า ทีนี้โปรแกรมก็จะให้เรากรอกมุมที่จรวดกระทำกับแกน x นะครับ เป็นองศา เอาสัก สี่สิบ องศา ทีนี้โปรแกรมก็จะถามว่าเราต้องการทราบตำแหน่งของจรวดณเวลาใด ต้องการทราบตำแหน่งของจรวดในวินาทีที่ สี่ เราก็จะได้ตำแหน่งของจรวดออกมาครับ ก็โปรแกรมก็จะถามวนซ้ำอีกรอบว่าคุณต้องการใช้โปรแกรมต่อหรือเปล่า ถ้าใช้ก็กด หนึ่ง ถ้าไม่ใช้ก็กด E ครับ